คนส่วนใหญ่แม่ค้าที่รวยมากๆนะครับผมหรือแม่ค้าออนไลน์ที่รวยมากหรือนักแสดงที่ประสบความสำเร็จในการไลฟ์เนี่ยทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากการไลฟ์แล้วคนดูแค่คนเดียวคนดูแค่สองคนคนดูแค่สามคนแต่หลายคนเนี่ย อายจนรู้สึกว่าไลฟ์แค่สองครั้งปุ๊บก็เลิก
เลิกดีกว่า
แต่บางคนยังไม่รู้นะครับว่าดวงคุณเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จในการไลฟ์ครั้งที่สี่ก็ได้มีหลายคนซวยมากนะครับที่ตั้งใจถ่ายคลิปแรกไปไม่มีคนดูเริ่มท้อตั้งใจถ่ายคลิปสองเริ่มท้อตั้งใจถ่ายคลิป คลิปที่สามแล้วก็ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันไม่มีคนดูนะครับแล้วก็มันไม่ไม่ประสบความสำเร็จแต่บางคนเนี่ยพอไอ้คลิปที่สี่เนี่ยอยู่ดีมันดันคนดูแบบ
อืมดังย้อนหลังเลย
ถล่มทลายเลยอ่ะคือแบบคือทำให้แจ้งเกิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะครับเหมือนการไลฟ์ขายของเนี่ยแม่ค้าหลายคนเนี่ยเริ่มจากการไลฟ์ด้วยคนดูแค่คนเดียวสองคนสามคนจนเริ่มอยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยมันจังหวะของเขาเนี่ยมันไลฟ์แล้วคนมันเริ่มดูห้าสิบคนเริ่มสนุกพอคนดูปุ๊บเนี่ยข้อดีของการที่มีคนดูเนี่ยมันทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น สนุกมากขึ้นเหมือนการที่เราทำคลิปแล้วมีคนดูเนี่ยมันก็ทำให้เรากล้าที่จะทำคลิป
อืม
ในต่อต่อไปมากขึ้นสำหรับผมก็เราจะพูดในตามหลักความจริงเลยคือว่า หนึ่ง ท้อได้ไหมท้อชิบหายไว้ว่าท้อไปเถอะแต่ว่าก็พยายามลองลองทำคลิปไปเรื่อยๆและแต่ละคนเนี่ยผมจะบอกให้ว่า มันไม่ง่ายสำหรับทุกคนบางคนเนี่ย character เป็นคนที่นิ่งเงียบผมก็เลยต้องถ้าแนะนำในตามหลักที่มันยากนะครับแต่มันเป็นไปได้จริงก็คือลองเปลี่ยน character ของตัวเองดูทั้งที่มันจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนเรานะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ไปเดือดร้อนไม่ได้เป็น character ที่ไปด่าคนเละเทะนะให้เราลองแบบว่าลองทำคลิปที่มันง่ายๆเลยผมจะพูดอันนึงว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการทำคลิปไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok อะไรพวกนี้ก็คือการ Copy การ Copy คลิปนะครับผมซึ่งผิดไหมผมมองว่าถ้าเราเอามามาดัดแปลงหน่อยมาอะไรหน่อยหรือว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานเก่งแบบที่คนคิดเองได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราสร้างฐานด้วยการที่ว่าเราอาจจะเห็นคลิปฝรั่งเนี้ยคนทำแล้วคนดูเยอะและการ Copy ของเรามันไม่ได้น่าเกลียดเกินไปนะผมมองว่าถ้ามันไม่น่าเกลียดเกินไปก็ให้เราลองลองฝึกทำฝึกถ่ายง่ายๆดูเพราะว่ามันเป็นการฝึกฝนเนี่ยมันจะทำให้คลิปเราเนี่ยดูพัฒนาขึ้นจากคลิปแรกเราจะตัดคลิปเก่งขึ้นง่ายๆถึงว่าเราจะตัดในโทรศัพท์เนี่ยแต่มันก็จะเป็นการพัฒนามากขึ้นเราจะเริ่มรู้มุมกล้องหรือเราจะลองเริ่มพูดคำคมบางคนเนี่ยหลายคนเนี่ย ไม่ได้ดังเลยนะมาดังเพราะคำคมก๊อปปี้นั่นแหละที่ว่าแบบมาพูดบ่อยๆจนทำให้คลิปเนี่ยคนเริ่มดูขึ้นเยอะๆผมพูดไปไกลมากเลยนะครับแต่ว่า <laughs> เดี๋ยววนกลับมา loop เดิมก็คือว่าเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ ให้ในคนที่อยากทดลองทำคลิป พยายามทำให้มันอยู่ในกรอบที่มันไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร ไม่ได้ไปด่าว่าใครนะครับผมทำคลิปแล้วก็ทำใจเผื่อไปด้วยกับการทำคลิปที่ว่ามันจะมีคนดูบ้าง ไม่มีคนดูบ้างก็อย่าท้อท้อได้ แต่ว่าก็คือก็ทำทำมันไปอ่ะเพราะว่ามันเผื่อจะเป็นอาชีพที่ดีกว่า เรามานั่งทำงานในประจำวันในทุกวันนี้นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งต้องต้องยอมรับว่ามีหลายคนที่ทำงานประจำแล้วก็ไม่ได้รวยไม่ได้อะไร แต่ว่ามารวยเพราะไอ้คลิป TikTok เพราะไลฟ์เพราะอะไรพวกนี้แล้วเหมือนตอนหลังนะครับ การไลฟ์ TikTok เนี่ยมันมันมันมีสินค้าหลายตัวนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราเราไม่ต้องมาลงทุนเป็นเป็นเจ้าของสินค้า ไม่ต้องไปลงทุนเป็นล้านเป็นอะไร แต่ว่าเราเอาสินค้ามาขาย แล้วเขาก็แบ่งเราชิ้นละสิบยี่สิบบาทสำหรับผมเนี่ย affiliate อะไรนั่นใช่ไหมอืมก็คือว่าผมผมอยากมองว่า เรื่องอายุเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ยิ่งอายุเยอะหน้าตาเราอาจจะแบบเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะแต่ผมบอกให้ว่านั่นนะคือ character character
ความ real นะ
และผมรู้สึกว่ายุคใหม่เนี่ยคนเนี่ยชอบดูอะไรพวกนี้มากขึ้น มันสุดท้ายมันอยู่ที่คุณจะกล้า present ตัวของคุณเอง บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนพูดไม่เก่ง แสดงอะไรไม่เก่ง แต่ไอสิ่งนั้นอะถ้าคุณถ่ายไปเรื่อยๆอาจจะมีคนชอบสิ่งนั้นก็ได้